สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก คลิปนี้เรามาดูดวงทางด้านโชคลาภของชาวราศีพิจิกกันนะครับแต่ก่อนอื่นพ่อหมอขอโปรโมทก่อน นะครับด้ายแดงเรียกคู่แท้ นะครับผมด้ายแดงเรียกคู่แท้นะครับ ชาวราศีพิจิก นะครับท่านใดที่แบบ ชีวิตคู่ไม่ค่อยสมหวังนะครับไม่เจอคู่แท้แบบคนคู่ของคุณไม่ค่อยเอาอกเอาใจนะครับหรือว่าไม่มั่นใจว่าเป็นคู่แท้นะครับเขาเชื่อกันว่าชาวจีนชาวญี่ปุ่นชาวไต้หวันเชื่อกันนะครับว่าก่อนที่ท่านจะมาเกิดนะครับจะมี ด้ายแดงผูกอยู่ที่นิ้วก้อยนะครับแล้วส่งท่านมาเกิดกว่าจะเจอคู่กันนะครับคู่แท้เป็นยังไงครับ คู่แท้จะพูดจาคุยกันแบบอะไรได้แบบเข้ากันไปหมดเลยนะมันจะคุยกันรู้เรื่องนะครับผมเหมือนดวงชะตามันเข้ากันนะครับแช่มชื่นเป็นที่สุดนะครับผมเขาเชื่อกันว่าถ้าท่านเอาด้ายแดงมาผูกที่ข้อมือด้านซ้ายนะครับหรือว่าที่นิ้วก้อยนะครับจะสามารถเรียกคู่แท้ได้นะครับท่านใดสนใจนะครับ ด้ายแดงพ่อหมอทำพิธีแล้วนะครับผม199 บาทเซตนี้นะครับ199 บาทนะครับและเป็นหยกนะครับหยกรูหยกเขาเชื่อกันว่าสามารถขอพรจากสวรรค์ได้อย่าพ่อหมอขอพรก่อนนะ ขอให้ ท่านพบกับความสุขความเจริญเจอคู่แท้แช่มชื่นเป็นที่สุดสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับนี่ครับ199 บาททักไลน์ได้เลยครับผมซันนี่4289นะครับแช่มชื่นเป็นที่สุดสั่งพ่อหมอได้เลยนะครับผม พ่อหมอก็ตอบไปเรื่อยนะครับผมพ่อหมอขายสนุกสนุกนะครับผมนี่เลยครับ199 บาทรวมส่งแล้วนะครับผมโอเคครับเรามาดูดวงกัน ดวงชะตา ของท่านจะเป็นอย่างไรพ่อหมอบอกเลยครับ พ่อหมอมั่นใจนะดวงชะตาของท่านจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จสิ่งดีๆจะเข้ามานะครับเรามาดูเรื่องโชคลาภกัน มาดูกันครับว่าท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภถูกรางวัลที่1หรือไม่พ่อหมอดูจากไพ่นะครับผมย้ำดูจากไพ่ ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภรางวัลที่1หรือไม่ นะครับรางวัลที่1นะถามว่ามีเกณฑ์ไหม กำลังประดิษฐ์ประดอยอยู่นะครับค่อยๆรีเริ่มนะครับโดนด้านซ้ายด้านซ้ายเป็นเพื่อนด้านขวาเป็นพ่อแม่หรือว่าใครกำลังบีบคั้นคุณให้บอกว่าอย่าเลยทำไปก็ไม่ถูกนะครับเล่นไปก็ไม่ถูกนะครับแต่ดวงชะตาท่านยังมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำให้ถูกนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาเปิดไพ่กันอีก3ใบ นะครับ พ่อหมอบอกเลยครับท่านมีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลที่1เพราะอะไรรู้ไหมครับดวงชะตาท่านมีจิตใจที่อ่อนโยนและมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลที่1ต่อเมื่อท่านมีจิตใจที่อ่อนโยน นะครับดวงชะตาไพ่หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับแน่นอนท่านมีเกณฑ์อาจจะเปลี่ยนแปลงทางที่ดีอย่างเช่นนะครับสร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่สร้างบ้านให้ตนเองซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับดวงชะตามีเกณฑ์นะครับได้หวยรางวัลที่หนึ่ง แช่มชื่นเป็นที่สุดต่อแต่นี้ไปดวงชะตาท่านจะเปิด เงินทองไหลมาเทมานะครับพ่อหมอเห็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับดวงชะตาท่านจะมีเกณฑ์ในลักษณะนี้นะครับและไพ่เดอะฟูแน่นอนครับ ท่านจะถูกหวยต่อเมื่อมีคนประจบประแจงแน่นอนครับใครก็อยากขายหวยท่าน นะครับเพราะฉะนั้น ใครขายหวยอย่าเพิ่งปฏิเสธ นะครับผมลองดูเลขดูนะว่ามันถูกชะตากับท่านหรือเปล่านะครับถ้าไม่ถูกอย่าซื้อนะครับถ้าคิดว่าใช่นะเลขมันใช่เลยนะเลขมันสวยนะ3 2 2 5 2 4 2 8 2 7 6 1 2 5นะครับ3 2โอ้โหเลขมันใช่นะ3 6 5โอ้โหมันเลขมันตรงกับชะตาชีวิตของท่านรู้สึกว่าเลขแบบนี้มันใช่นะครับท่านจะมีเกณฑ์ถูกหวยนะครับดวงชะตาแช่มชื่นนะครับโอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอให้ท่าน พบกับความสุขความเจริญถูกหวยรางวัลที่1ร่ำรวยและคอมเมนต์บอกพ่อหมอด้วยนะครับผมแช่มชื่นแต่ว่าถ้าท่านที่ไม่ถูกนะก็ยังได้มีเลขรองนะครับเลข2เลขท้าย2ตัวก็ยังดีนะครับแช่มชื่นมีที่สุดสิ่งดีจงเข้ามาสู่ตัวท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับสวัสดีครับ